หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเหมือนกันเลยครับสำหรับทางด้านของกายาเรสนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของจิโรนานะครับผมก็อยู่อันดับที่สี่ของตารางก็อยู่ในอันดับที่โอเคนะการลงเล่นไปทั้งหมดสิบสองเกมครับห่างกับอันดับที่หนึ่งอย่างแอตเลติโกมาดริดราวๆแปดแต้มครับก็ไม่ได้ห่างจนตามไม่ทันนะซึ่งแน่นอนนะครับผมในสถานการณ์ของฝั่งฟุตบอลยูโรปาลีกครับตอนนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนเนี่ยก็จะเท่ากันห้าอันดับแรกครับระหว่างจิโรนายาวไปถึงมาโม่นะซึ่งทีมที่เซอร์ไพรส์นะครับก็คือมาโม่ที่แกฟอร์มดีนะครับแน่นอนว่าค่อนข้างฉลุยนะสำหรับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกคงไม่น่ามีอะไรผิดคาดครับน่าจะได้เข้ารอบนะอะไรครับผมก่อนจะเริ่มนะครับผมในเกมหนักนะครับเรามาฝึก session นะครับผมการเข้าทำกันก่อนแล้วกันก็เป็นจังหวะดวลสองต่อหนึ่งครับระหว่างเรากับผู้รักษาประตู ตอนนี้มีเพิ่มมาแล้วครับเป็นด้านของตัวรับแล้วฝากมาส่งสวยไป มาและเคาะหนึ่งสองกับกายาเรสสวยๆกายาเรสหักต่อมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ส่งครับกายาเรสหักหลบมาแล้วก็เรียบร้อยครับ วันนี้มีคนสกรีนให้กายาเรสหลุดขึ้นมาแล้วปาดต่อเรียบร้อยครับแหมเราก็ฝึกซ้อมกับมิลอฟสกี้ยาวๆครับ สองคนนี้ฝึกซ้อมกันแบบอย่างนี้ทุกวันครับทำให้เข้าขารู้ใจกันจัดๆและก็สุดท้ายครับเราได้เกรด A ไปครับจังหวะเข้าทำครับฝึกซ้อมตัวต่อตัวนะครับกับได้ของมิลอฟสกี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเอาละครับผมล่าสุดนะครับผมรู้สึกว่าในเรื่องของการเลี้ยงนะทุกคน dribbling ครับมีปัญหาสำหรับกายาเลสเหมือนกันทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าจังหวะเลี้ยงของกายาเลสเนี่ยมันดูแบบช้าๆนิดนึงนะคือเวลาวิ่งตัวเปล่าอ่ะมันต่างกับเวลาไปกับบอลพอไปกับบอลแล้วดูสึกมันช้าๆไงไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมา up ในเรื่องของ dribbling ให้มันดูแบบดีมากขึ้นนะครับผมเอาจริงเนี่ย agility หรือว่า เอ จี ของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราจะมาเพิ่มในเรื่องของ ball control ด้วยให้มันดีขึ้นนะครับสักประมาณแปดสิบแปดโอ้โหอันนี้คือแอบเก่งแล้วแล้วก็ในเรื่องของ dribbling ครับอ่ะตรงนี้ต้องเพิ่มสักหน่อย จัดไปโอเคเลี้ยงบอลเก้าสิบสองครับ control แปดสิบแปดผมว่าน่าจะจี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะในกาบข้างครับว่ากันต่อเนื่องครับวันนี้ comeback กลับมาเล่นที่บ้านครับหากใครที่ต้องการเติม coin ให้นึกถึง ไอเทม ดี ทู อาร์ เว็บไซต์เติม เอฟ ซี Coin ที่ถูกและก็สะดวกรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่า พี ซี มีให้เลือกทุกแพลตฟอร์มกับราคาที่ย่อมเยาและอย่าลืมใส่โค้ด บี บี What the fuck เพื่อลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นึกถึงไอเทม ดี ทู อาร์ รับเติม coin สะดวกและก็รวดเร็วทันใจ เอาละครับวันนี้เรา rotate กลับมาเล่นที่บ้านอีกครั้งครับเจอกับเซบีย่าอันดับที่สามของตารางฮะก็ยังอยู่ในหัวตารางบนเหมือนเดิมครับก็ดูๆครับว่ากันต่อครับในเกมกับเซบีย่าครับเริ่มต้นที่ฝ่ายผู้มาเยือนครับเกมที่แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสกับแอตเลติโกมาดริดไม่เยอะนะส่วนแอตมาดริดก็ไม่ได้มีโอกาสเราเยอะเหมือนกันครับก็ต่างคนก็ต่างเล่นเกมรัดกลุ่มแล้วจังหวะนี้ครับอืมอ่าแล้วเซบีย่าเน้นครองเกมแล้วมาด้านนอกอืมเข้ามาด้านใน สุดท้ายวนมาเล่น หนึ่งสอง กับจังหวะนี้ติดบล็อกและเราเก็บได้ที่กายาเรส อ้าวตัดมาได้สวยๆแล้วมีโอกาส transition แล้วครับมาที่กายาเรสกายาเรสจี้เข้าด้านในเอาแล้วมุมมันเปิดจังหวะนี้กดโอ้โหกดไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะเลี้ยงของกายาเรสไม่ มาที่กายาเรสครับกายาเรสฝากมาแล้วขอหนึ่งสองกับอาเบลหลุยจังหวะนี้อาแล้วลูกเก่งของกายาเรสติดเครื่องมาแล้วกายาเรสหลุดขึ้นมากายาเรสเอี้ยวยิงแบบเรียดๆโอ้โห อุตส่าห์หลอกยิงเรียดๆแล้วครับโอ้ยังล้มตัวไปรับชันเนี่ยเหลือเชื่อจะจัด อิชูเก้ครับโอ้แล้วอ้อมมาสวยๆแม่แต่เลือกตบกลับมาเสียจังหวะซินเชนโก้เอาย้อนกลับมาอิชูเก้และเข้ามาดีจะจัดจังหวะนี้หักมายิงติดบล็อกและปั๊ม เอ้าโอ้โหยังได้อยู่นะฮะ วามาตินออกมาครับเรารออยู่ด้านข้างกายาเรส ยังพิงอยู่ครับคืนกลับมา แล้วช่องนี้กายาเรสขอมาสวยๆปั่นขวาเนียนๆหรือเปล่าโอ้โห ถือว่าได้ลองส่องไกลครับ อารับโซ ซอหมุนมาไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ แล้วมาที่ปิเก้ ยิงไกลโอ้กาซาดิก้ามาเกือบพลาดแล้วมีซ้ำไม่ได้ครับ โอเกมก็เริ่มเปิดนะเอาจริงคู่นี้ครับ แล้วจังหวะเตะมุมครับครอสไปกลางๆอันตรายรับเอาแล้วกาซานิก้าเห็นด้านหน้ายาวๆสาดมาที่กายเรสแล้วฝากด้านหน้าไปอาจังหวะนี้เรา speed sprint ด้านในแล้ว speed หนีไปเลยกายเรสโอ้โหขอมาดีมากกายเรสหลุดขึ้นมากดเลยโอ้โหลูกนี้โคตรจะดุเลย โอ้โหแล้วเต้นโชว์ไปหนึ่งที โอ้ลูกนี้ถือว่าจบสวยครับทุกคนไม่ใช้โอกาสเปลืองแล้ว โอ้ยิงแบบมั่นใจมากครับ โอ้ยิงแบบไม่ต้อง เซฟกันเลยอะลูกนี้ แต่ก็ต้องชมนะจังหวะ ห้อยกายาเรสไปถือว่าคิดได้ดีแล้วอาเบลหลุยพี่แกเติมขึ้นมาช่วยดีด้วยครับ มากันแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากเจ้าบ้านจิโรนาอิจูเก้ ตัวจี๊ดนะอิจูเก้เนี่ยโซมาไม่ดีแล้วฟรานซิสมีโอกาสได้สวนแล้วกายาเรสฝากเข้าด้านในตาม หนึ่งสอง แต่เพื่อนไปฝั่งนู้นครับต้องย้อนกลับมาวามาติน เอรา ขอกันมาแล้วมาสวยจังหวะนี้หลุดขึ้นมากายาเรสแตะเข้าขวาข้างถนัดแล้วกดเลยโอ้โหนี่มันก็ไกลๆอยู่นะ แล้วอ้อมมาสวยจังหวะนี้ไอจูเก้เข้ามาไม่ดีโอ้โหกิโรน่าเหลือเชื่อมาโดนหลวมๆโอ้โหแล้วคือกิโรน่า มีโอกาสครองเกมเยอะมากครับแล้วพี่แกไม่เติมไม่เอาจนขาดสุดท้ายเนี่ยปล่อยโอกาสให้กับเซบีย่าเรียบร้อยโอ้โหหงุดหงิดเลยฮะจังหวะนี้ คือวันนี้เซบีย่าไม่ได้ดีมากครับแต่ว่ากิโรนาเนี่ยพี่แก ไม่เอาอะทุกคนคือเหมือนโค้ชไม่สั่งบุกครับทุกคนแล้วก็ เรียบร้อยครับโอ้โหผลเสมอมาอีกแล้วครับโอ้โหเสมอเยอะมากครับฤดูกาลนี้ เหมือนกับภาพเดิมๆนะทุกคนติดเสมอเยอะนะกิโรนาครับคือไม่ยอมเป็นทีมแบบฆ่าแหลกฆ่าให้ตายทุกคนพอได้หนึ่งแล้วก็ possession เกมไม่เติมไม่บุกแล้วครับ แล้วก็จบเลยครับโอ้โหเรียบร้อยน่าเสียดายมาก คือกิโรนาถ้าอยากจะ ขึ้นไปอีกระดับนะผมว่า ถ้าบุกแล้วต้องฆ่าให้ตายครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าบางทีเนี่ยเรามองหาวิงแบ็กซ้ายขวามันไม่เติมมาช่วยนะ โค้ชก็อาจจะสั่งทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องของการวางแผนซึ่งก็ทำให้มันมีข้อเสียนะเมื่อเราฆ่าไม่ตายสุดท้ายเนี่ยโดนโป้งเดียวหายเราก็เสียแต้มไปเลยทุกคนใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า ห้า ปี และผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่น คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าแอดไลน์ ที่ เอส ไอ แอป ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันทุกคนว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้เรามีโอกาสนะครับผมว่าจะไปซบทีมอื่นได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้หาเรื่องย้ายทีมแต่แค่ว่าอยากลองดูกันว่าเอ้ยคุณสมบัติของเราแบบนี้เนี่ยทีมอื่นเขาพอจะสนใจบ้างหรือเปล่านะครับอย่างบิลเบาเนี่ยโอเคแหละเราอาจจะต้องทำประตูนอกกรอบเขตโทษให้ได้อีกห้าครั้งนะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดก็ก็ต้องเน้นยิงไกลให้ได้อีกห้าครั้งซึ่งก็อุ้ยจริงๆเรามีโอกาสย้ายไปมัด อ่าแอตเลติโกมาดริดได้นะแต่ว่า ก็ต้องยิงไกลให้ได้ห้าประตูทุกคนนอกจากนี้ก็ยังมีบาร์เซโลนาครับโอ้โหยิงไกลสิบเอ็ดประตูนะโอ้โหงั้นเราต้องยิงไกลเพิ่มทุกคนเพราะว่ามันเป็นโอกาสของการเปิดทางอาชีพอีกเยอะเลยอ่ะคือต้องเน้นยิงไกลใช่ไหมเออถ้าเกิดเป็นพวกเรอัลมาดริดอ่ะก็เนี่ยยิงไกลเหมือนกันหมดเออ ติดแค่ยิงไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องฝึกยิงไกลให้ดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะ เอาละครับผมเดี๋ยวในเกมถัดไปเนี่ยผมจะลองใส่เสื้อแบบพวกคอเต่าแขนยาวๆแล้วเพราะว่าเราจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่ารองเท้าสีแดงเนี่ยมันเลี้ยงเก่งนะฉกฉวยโอกาสได้เก่งมันมันปี๊ดป๊าดนะทุกคนแต่ว่ามันยิงไกลไม่ค่อยดีผมโทษรองเท้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> ถ้าอยากจะยิงไกลแบบดีๆนะนึกถึงใครดีวะเนี่ย <laughs> ผมว่าต้องเป็นรองเท้าแบนเลยว่ะทุกคนเคยไหมแบบ เล่นเกมยิงปืนเนี้ยปืนไม่มี skin ยิงไม่แม่นนะพอปืนมี skin เติมตังเข้ามาแล้วคือยิงแม่นทันตาเห็นเลยนะครับ <laughs> เป็นเรื่องของทางใจด้วยเนอะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเฮ้ยเราเอา buff ทองไม่ได้เหรอนี่มัน buff เหลืองนี่ <laughs> เหลืองนี่มันตีความได้สองอย่างนะคือจะเป็นทองหรือเป็นนั่นแหละสองอย่างเลยนะทุกคนงั้นผมลองลองดูก่อนแล้วกันว่าเกมถัดไปถ้าเราใช้สีเหลืองนี่จะเป็นทองหรือจะเป็น <laughs> ก็ต้องมาลุ้นกันซึ่งแน่นอนนะครับผมเกมน่าจะเป็นเกมตัดสินแล้วครับว่าเราจะผ่านเข้ารอบแบบฉลุยหรือเปล่าครับกับการเจอกับเอซีมิลานในเกมถัดไปครับซึ่งเรารั้งอันดับที่หนึ่งนะเอซีมิลานเนี่ยอันดับสิบเก้าครับโอ้โหอาการแย่มากในฟุตบอลยูโรปาลีกครับและเกมยูโรปาลีกครับถือว่ากิโรนาเนี่ยฟอร์มดีนะครับในยูโรปาลีกค่อนค่อนข้างที่จะฟอร์มดีมากๆครับรั้งอันดับที่หนึ่งแล้วก็ยังไม่แพ้ใครวันนี้ก็ buff รองเท้าคู่ใหม่ครับของ ไกเรสครับมาดูกันว่าจะยิงไกลได้หรือเปล่าอะไรครับผมก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะจริงจังนะครับกับศึกยูโรปาลีกครับเพราะว่าเอซีมิลานน่าจะเป็นของแข็งสุดท้ายแล้ว สวยครับอาบิโซนโรยาวแล้วเขาหยอดมาดีจังหวะนี้โยเกเรสโยเกเรสเข้ามาแล้วพิงแต่สุดท้ายไม่ได้ทำอะไรครับแล้วเราแก้มีส่วนเหมือนกันกายเรสพาทัวร์ออกวงนอกดีกว่าจังหวะนี้มีตามมาอยู่สองแต่ไม่กลัวครับกายเรสที่แกใช้ความเร็วและกายเรสจังหวะนี้ดึงจังหวะตบกลับมากดซ้ายเสาแรกปัดทิ้งไปได้ แล้วเตะมุมครับเพื่อนหยอดเข้าไปเสาแรกมงสะบัดปั๊มออกมาแล้วเคลียร์ออกไปเอาเลยครับ วันนี้มาที่กายเรสพักมาซ้ายยิงแบบหยอดหยอดโอ้โห นี่รองยิงไกลครั้งแรกครับยังไม่ดีนะ <laughs> ฝืนไปหน่อยเท้าซ้ายเมื่อกี้ไม่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่วันนี้กูเตเรส ดึงจังหวะแล้วเราจะหนีอาเบซอนโรยาวได้ไหมอาเบซอนโรยาวจังหวะนี้พลาดให้เราแล้วหลุดขึ้นมา กายเรสหยอดขึ้นมาโอ้โห แต่ผู้รักษาประตูเขาแหม่เดี๋ยวว่าอุไนซิมอนเขา ดักรออยู่แล้วนะน่ะวันนี้ดูเอซีมิลานไม่เหมาะกับเป็นอันดับสิบเก้านะโหเล่นดีจัด และดูกระตือรือร้นด้วยนะ เคียวเคเรส โยเคเรสยิงไกลโอ้โห คมอะไรขนาดนั้น โอ้โห วิกตอร์โยเคเรสครับโอ้ลูกนี้ถือว่าต้องให้ว่ะ ยิงเรียดและแรงครับทุกคนโอ้โหและคมเกิน ย้ายไปอยู่แบนยูได้ไหม โอ้ดูจังหวะนี้เอาไม่อยู่ครับน่าจะลุมสองถึงสามคนแล้วเขายิงไกลมากนะ แต่มันโอ้โหคมเกินนะลูกนี้ โอ้ยิงแบบบอลตกพื้นด้วยครับกระดอนหนึ่งครั้งแบบเบาๆแล้วก็เรียดเข้าไป โตโมริยกแก้ดีทุกช็อตแล้วกระโดดมากองหน้าเก็บบอลไม่เคยได้โอ้โห ไม่เปลี่ยนมิลอฟสกี้มาด้วยครับไม่รู้วิ่งจะเจ็บหรือเปล่าครับ อ้าวยกขึ้นมาด้านหน้าไกเรสพอจะเก็บได้อยู่ครับโอ้โหแล้วเพื่อนได้อยู่ครับมา โซลิสฝากมาที่ไกเรสเอาแล้วมีโอกาสได้กระชากแล้วเลยไกเรสเข้ามาด้านในไกเรสเอาแล้วมันโล่งๆจังหวะนี้ตั้งป้อมปันโอ้โหเบาอีก ไม่คือพอมันเน้นเกินไปอ่ะมันก็เข้าแบบนิ่มๆไปหน่อยทุกคนมีโอกาสยิงแบบ แล้วยกออมหลังมาจังหวะนี้จะเล่นหลังลายบ้างครับผมครึ่งแรกไม่มีครับครึ่งหลังก็พยายามเอาไปโซโลยาวเจอแย่งจากกายาเรสแล้ววิแกแย่งมาสวยๆกายาเรสหลุดขึ้นมากายาเรสจอดเข้าไปโฉบไม่ถึงครับแล้วปั๊มขึ้นมาเอ้าได้ยิงเรียบร้อยโอ้โหจังหวะ ที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าบอลมันก็ดันกลับมาเสิร์ฟให้อาเบลหลุยซึ่งโอ้โห ถ้าเสิร์ฟรอบสองแล้วพี่แกทำไม่ได้เนี่ยผมว่ามันโดนแน่ๆจังหวะนี้แต่ก็โอเคอะ ได้ตีเสมอมาแล้ว โอ้ถ้าเกิดจะพูดถึงเนี่ยต้องชมจังหวะกายาเรสไปแย่ขา ทางด้านของอาเบโซโรยาวแย่งมาได้แล้วก็ถึงนำมาถึงประตูนี้นะอะไรครับผมหนึ่งหนึ่งละโอ้โห ครึ่งหลังมาเร็วนะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับ แต่จะพลิกได้หรือเปล่าครับพลิกแซงต้องดูครับ โอ้โยเกเรส ฝากมาล็อบตัดชีกได้ speed ดูไม่ดีจังหวะนี้ดูไม่ดีเลยครับโอ้โห กองกลางเราหายไปไหนหมดครับนะ โอ้เอาให้อยู่นะด้วยความที่ล็อบตัดชีกมันใหญ่ด้วยแล้วก็ถือว่ามีพละกำลังที่ดีครับลง จังหวะนี้เราเสียเหลี่ยมเพราะว่า โยเคเรสฉีกออกไปด้านนอกส่งล็อบตัดชีกไปแทนครับ แล้วก็เราหลวมมั่วไปหมดเลยครับจังหวะนี้ พลิกมาสวยๆแล้วจังหวะนี้เห็นช่องมาได้ดีอาเบลหลุยครับอาเบลหลุยมาได้ดีไกเรสกดแล้วโอ้โหไกเรสโอ้ยิงถูกตัวก็เฉยโอ้โหสภาพ โอ้วันนี้ไม่คมครับโอ้สงสัยสีจะไม่ใช่ทองอาจจะเป็นอย่างอื่นนะฮะรองเท้าเราไม่ไหวแล้วมาจังหวะนี้โยเคเรสยิงมีซ้ำหรือเปล่าสเลเมเกอร์ย้อนมาล็อบตัดฉีกเข่าขวาข้างถนัดยิงโอ้โห จังหวะนี้ไกเรสพักแล้วตบคืนมาอ่าแล้วมีโอกาสได้สวนแล้วแต่ว่าแรงมันจะหมดครับทุกคนก็ต้องวัดใจขึ้นมาแล้วดูครับโอ้ตัวตามมันมีแล้วด้านในเราหยอดเข้าไปมาสวยๆโอ้โห เอ้าแล้วจุดโทษเนี่ยโอ้โหโดนสกัดครับ โอ้มันสู้กันแบบแมตช์ต่อแมตช์นาทีต่อนาทีแล้วจังหวะต่อจังหวะจริงครับจังหวะนี้อาเบลหลุยได้อ่ายิงก่อนครับแล้วไปหวดขาเขาเรียบร้อยฮะ แต่ว่าเราไม่ได้รับหน้าที่ในการยิงครับน่าจะเป็นซีกายคอฟครับ หาซีกายคอฟขอให้ได้ครับแล้ววิ่งเข้ามาซัดโอ้โหสวยงามเป็น สองสอง โอเคไม่จบง่ายๆแล้วเราก็ไม่ยอมนะในฐานะจ่าฝูงฟุตบอลยูโรปาลีกครับก็ถือว่าแม่ทำผลงานได้ สนุกครับวันนี้กิโรนาก็ไม่ได้ยอมนะแล้วก็พยายามแก้จังหวะก็ได้จุดโทษก็ตีเสมอแล้วแล้วสองนาทีครบแล้วครับโอ้ยแต่ว่าผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อแล้วโซโลยาวหลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมาเราต้องตาม โยเกเรสยิงติดบล็อกแล้วสุดท้าย เคลียร์ไปก่อนสิเฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหเกมมันตึงมากครับแล้วจบด้วยสกอร์ สองสอง นะฮะถือว่าเป็นเกมที่ เป็นเกมที่โอเคเลยครับไม่ง่ายนะเจอเอซีมิลานด้วยชื่อชั้นแล้วแต่ว่าซีมิลานอยู่ในฟอร์มที่ไม่ได้ดีแต่ว่ามันมาเก่งเกมนี้สินะซึ่งตอนนี้เราเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับ พี เอส วี แล้วแหละเพราะว่าเราเสมอไปสองเกมนะในศึกยูโรปาลีกครับเจอกับขับบรูซนะครับก็ไม่ถือว่ายากแล้วผมว่าน่าจะผ่านเข้ารอบแหละครับแต่จะจบอันดับเท่าไหร่ก็ไปว่ากันอีกทีทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่ารองเท้าสีเหลืองเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่สีทองครับทุกคนมันอาจจะเป็นสีเหลืองที่มาจากอย่างอื่นนะทุกคน <laughs> หรือว่าเราจะเอาแบบสีเขียวเหนียวประตูอะไรเงี้ย <laughs> เขาไม่ใช่เขียวเหนียวซับโมนี่เราเล่นสายมูนะหรือจะเอาแบบสีฟ้าบ้าพลังอะไรเงี้ยเออมันก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าเราจะมโนทุกคนแต่ผมจะลองสักสีนึงกันผมว่าสีฟ้าก็ก็โอเคนะ สวยสดงดงามมาดีกว่าสีเหลืองเมื่อกี้สีเหลืองเมื่อกี้มันเหมือนเลยเอาละครับผมเดือนหินของเราเนี่ยก็กำลังจะสิ้นสุดนะครับในเกมสุดท้ายเราจะเจอกับอาร์ติกบิลเบานะเอาจริงเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้ครับเสมอทุกเกมนะทุกคน เริ่มต้นจากบาเลนเซียนี่ยาวมาถึงอาร์ติกบิลเบานี่จะเสมอหรือเปล่าขอแก้คำสาปได้ไหมเดือนนี้ไม่น่าเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีเหลืองนะทุกคนโอ้โหเกมสุดท้ายเสมอนี่มันเป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์พันลึกมากเลยนะคือมันเสมอทุกเกมไม่ได้เดือนนี้กิโรนาอะไรครับผมเกมกับแอตติกบิลเบาครับกำลังจะเริ่มในเกมถัดไปครับ เกมนี้เนี่ยขอแบบไปเสมอนะขอชนะบ้างก็ดีครับ โอ้โหเกมแล้วดูจังหวะนี้ก็แทงขึ้นมาโอ้โห น่ากลัวครับมาถึงก็ใส่อดาม่ามาที่ซันเซ็ตแล้วเล็กแฟน่าฝ่ามาที่โบโลโอ้โหสองนาที โอจิโรน่าครับโอ้ยิ่งเล่นเกมรับยิ่ง ห่วยลงเรื่อยๆครับโอ้คือมันเป็นขาลงของเกมรับมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะแล้วก็ไม่คิดว่าจะโดนเร็วขนาดนี้ โอ้เขาต่อดีมากครับส่วนกิโรน่านี่โอ้โห ยืนไม่เป็นโลเป็นพายแล้วกองหลัง สภาพแย่มากครับตอนนี้ และยกมาที่มิลอฟสกี้หม่งมาอย่างนี้เล่นไม่ได้เอ้าแล้วมาสวยครับอิวาปตินฝากมาที่กายาเรสเข้าซ้าย ดึงเข้ามาด้านขวาแล้วกายาเรสยิงจังหวะนี้โอ้โหสุดท้ายไปหน่อย สวนขึ้นมาครับแล้วเขาขึ้นนำแต่ว่าเล่นตัดมาได้สวยงามครับมาที่วามาตินส่งมาที่มิลอฟสกี้แล้วจังหวะนี้มิลอฟสกี้เลือกยังไงครับมิลอฟสกี้ส่งต่อกายาเรสโอ้โหลูกนี้ต้อง ต้องชมครับโอ้มิลอฟสกี้พี่แกยังใจกว้างส่งมาให้กายาเรสครับแล้วก็ จริงๆเราถือว่าคาดการไว้ไม่งั้นเนี่ยเราวิ่งถล่ำแน่ๆครับก็ถือว่า เข้าใจกันดีสองคนนี้มิลอฟสกี้พี่แกหักข้อมารู้เรื่องครับแล้วกายาเรสจับปุ๊บยิงเข้า ตุงตาข่ายและเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาแล้วครับทางด้านของกิโรนาครับครับกิโรนาเริ่มตั้งเกมได้บ้างแล้วครับมาที่เซียนคอฟ เซียนคอฟฝากเข้ามาและจังหวะที่อ้อมหลังโอ้โห ท่านละรู้นะรู้เรื่อง ยังยิงไกลไม่ได้ด้วยครับฝากมาจังหวะนี้มาที่มิเกลแล้วฝากไปตรงกลาง มาที่มิลอฟสกี้โอ้โห ต้องชมว่าจังหวะนี้กิโรนาต่อบอลกันดีครับโอ้โหต้องให้ครับโดยเฉพาะกองหลังของเราขึ้นมาเล่นร่วมได้ดีมากครับแล้วมิลอฟสกี้พี่แก ใช้จังหวะไม่เปลืองครับไปหลบอยู่ตรงนั้นนะแล้วซ้ายกดไปตรงนี้เรียบร้อยเป็น สองหนึ่งครับพลิกแซงแล้ว เนี่ยต้องชมจังหวะ มั่วซั่วเหมือนกันครับแต่ว่าโอเคแล้วโอ้โหมิลอฟสกี้พี่แกฉีกตัวออกมาดีแล้วก็ประตูขึ้นนำมาแล้ว นี่ครับพอเป็นหน้ามิลอฟสกี้แล้วก็ปีกกับกายาเรสดูเหมือนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะ ถือว่ามาแล้ว สองหนึ่ง ในเกมนี้ครับของพลิกกลับมาอ้าวแล้วกายาเรสเก็บตกมาเก็บตกมาจังหวะนี้แล้วแก้มาอ้าวโอ้โหโต้กลับทันควันครับกายาเรสมาสวยงามกายาเรสจี้เข้าด้านในกายาเรสดึงจังหวะมาหลบ หนึ่งสอง กายาเรสดูครับหนีมาแล้วโอ้โหต้องฟาวมาแล้วแล้วกายาเรสยังไม่เอาฟาว ฝากมาที่เซียนคอฟ เซียนคอฟดึงจังหวะมาแล้วเซียนคอฟเล่นกับอิวานมาตินเซียนคอฟแล้วช่องนี้อ้อมหลังกายาเรสกดเลยโอ้โหแต่ว่าข้ามคานโอ้โห เป็นไปได้ครับโอ้โหกิโรน่ามาดีมากช็อตนี้โอ้ยย้อนกลับมาตรงคูโต้ครับ โดนเหลือเข้าให้ครับโอ้เสียบหนักเกินแล้วดูครับคูโต้พี่แกเติมแบบสุดๆเลยครับโอ้โหเติมเก่งจริงโอ้โหมาอีกแล้วคูโต้ ดึงจังหวะอยู่คูโต้ครอสมาโอ้โหแต่ยังปั๊มและเคลียร์ทิ้งไปได้โอ้โหรอดตัวไปครับ เรารุมหน้ารุมหลังดูจะไปยังไงสุดท้ายไปไม่ได้แล้วมาที่กายาเรสกายาเรสหนีมาคูโต้ไม่กล้าทำฟาวล์แล้วครับโอ้โหกายาเรส speed ขึ้นมา กายาเรสฝากมาแล้วมิลอฟสกี้จังหวะนี้ขอตรงกลางอีวานมาตินแทงมาสวยๆกายาเรส speed สุดท้ายโอ้โหคูโต้โอ้โหมันสิงสู่แล้วหรือเปล่าครับแม่ตามมาทันซะด้วยนะมิลอฟสกี้ออมมาแล้วกายาเรสแตะหนีมาได้สวยกายาเรสหลุดขึ้นมา กายาเรสยิงโอ้โหนะเขาดักทางทันนะแม่เราจริง ไม่ ไม่ดีแต่ยังได้อยู่กายาเรสดึงจังหวะมาเข้ามาด้านในกายาเรสฝากต่อมาซีกันคอฟเซียนคอฟตอกส้นแล้วมาหนึ่งสองกดยิงโอ้โห ผ่านหน้าประตูเกือบสามหนึ่ง กูจะเสียดายจังหวะกายาเรสครับเลือกยิงมุมใกล้แต่ผู้รักษาประตูเนี่ยเขาดักทางได้โอ้กลายเป็นว่ายิงไม่ดีครับผมในครึ่งหลังครับโอ้เกมเดือดมากครับโอ้เกมสุดท้ายของเดือนเราต้องการสามแต้มมันซึ่งเดือดเหลือเกิน แล้วโซลิสยกมามาคูโต้จังหวะนี้ครับมาที่มิลอฟสกี้มิลอฟสกี้จับได้ตอกส้นมาแล้วอิวานมาตินเข้าด้านในหักมามิลอฟสกี้โอ้โห แม่ครึ่งหลังมิลอฟสกี้แผงฤทธิ์ แล้วจ่อตรงกลางเลยครับ แล้วจังหวะแรกอะเริ่มต้นมันคือการโยนมาให้เราดวลหม่งกับคูโต้ซึ่งคูโต้เขาตัวเล็กครับ แล้วกลายเป็นว่าเราได้เจาะตรงกลางครับโอ้โหแล้ว จังหวะนี้ถือว่านิ่งครับทุกทุกคนเลยนะ แพ้แล้วเป็นมิลอฟสกี้ครับพี่แกจะได้ลุ้นแฮตทริกเอาในเกมนี้ครับ เออให้มันลงตัวจริงก็จบเรื่องครับครึ่งเดือนที่ผ่านมาให้มันเป็นตัวสำรองเลยเชื่อผู้จัดการทีมของเราอ่าทีนี้เราต้องมาดูครับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าหรือว่าสกอร์จะมีตีตื้นยังไงอเล็กซ์แบน่ายิงติดบล็อกคูโต้เอาแล้วคูโต้โดนหลบไปแล้วจังหวะนี้คูโต้เอาไม่อยู่แล้วคูโต้ก็ไม่กล้าด้วยคูโต้ก็ไม่กล้าแล้วกายาเรสฝากเข้าตรงกลางมามิลอฟสกี้แฮตทริกหรือเปล่าโอ้ไม่ยิงโอ้โหพี่ เราอุตส่าห์ใส่พานให้แม่จะส่งต่อให้วานมาตินซะงั้นอเล็กซ์แบนหน้าจังหวัดโอ้โห เราเข้าหนักไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหขออย่าใบแดงนะ โอ้ใบเหลืองพอ โอ้โชคดีจัดคือเมื่อกี้พลาดครับ <laughs> ยอมรับเลยว่า timing แย่มากโอ้แต่ดีใบเหลืองอะ ฝ่ามาสวยครับจังหวะนี้แล้วมิลอฟสกี้มิลอฟสกี้เห็นตรงกลางมาได้ดีแล้วมาที่กายาเรสโอ้โห กายาเรส โอ้โหจบสกอร์อะไรครับเนี่ยวันนี้สองโอกาสนอนอแม่ยิงไม่ดีอีกแล้ว ชิปเปียครับยกขึ้นมา ปั๊มมาสวยครับกายาเรสเคาะขึ้นมา มาด้านนอกกายาเรสดึงช้าเป็นเร็วแล้วกายาเรสมาสวยด้านในมีมิลอฟสกี้โดงโดงโอ้ไม่ใช่มิลอฟสกี้ครับเป็นดิวานมาตินโอแล้ว cross มาดีด้วย แต่ว่ามาตินฝากมา ปูโตไม่กล้าเข้าแล้วทิ้งระยะห่างกายาเรสฝากขึ้นมา ไอฟานมาติน ฝากมาช่องนี้ครับแล้วสลับลายมาที่กายาเรสจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับโอ้โหเอาจนได้ โอ้โหโอกาสต้องมาแล้วจังหวะนี้กายาเรสถ้าไม่เข้าดีโอ้โห น่าจะโดนโค้ชด่าแน่นอนนะโอกาสเยอะเกินแต่จังหวะนี้ก็ถือว่าวิ่งสอดมาสวยครับ นี่ครับแล้วหักข้อมาดีและเลือกมุมแล้วกายาเรสจังหวะนี้ก็เอาแบบ ชัวร์ๆแล้วครับไม่มีแบบยิงแบบยอๆแย่ๆแล้วจังหวะนี้ พูดแต่จริงถ้าเกิดพูดถึงค่าเรโชวันนี้พี่แก เรียบร้อยครับโอ้ก็ถือว่าแก้ไขคำสาปครับ ที่เราเสมอตั้งแต่ต้นเดือนนะจนถึงเกมสุดท้ายเราสามารถปลดล็อกคำสาปเอาชนะบิลบาวได้ สี่หนึ่ง แล้ววันนี้เกมเล่นกันค่อนข้างดีนะเกมรับโอเคครับเกมรุกก็ถือว่าฉูดฉาดแต่ว่าแอบโอกาสเบิร์นนิดนึงแต่ก็ยังดีได้มาสี่ประตูก็ไม่ถือว่าแย่ครับ แล้วก็กายาเรสกับมิลอฟสกี้ก็กลับมาดูเดือดอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน แน่นอนครับใน part ต่อไปเราจะข้ามไปสู่ช่วงน็อกเอาท์ฟุตบอลยูโรปาลีกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มอ่ะไม่ใช่สิรอบ table stage ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยหนักๆก็จะมีเกมกับเรอัลมาดริดนะครับผมก่อนจะสิ้นปีนะซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าแต่จริงๆกายาเรสนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมตามเป้าอาจจะมีฟอร์มตกเล็กน้อยสำหรับกิโรนาครับแต่สุดท้ายครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในลู่ในทางครับอันดับที่สี่ของตารางครับห่างกันอันดับที่หนึ่ง สิบแต้มนะแต่ว่าก็ยังมีโอกาสไล่ทันครับโหยังอีกครึ่งฤดูกาลเลยทุกคนยังอีกครึ่งฤดูกาลนะไม่น่าจะขาดจนตามไม่ทันครับถ้าเกิดเริ่มสตาร์ทตั้งแต่นัดนี้นะฮะอะไรครับผมสำหรับกายาเรสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ซีรีส์ใหม่ๆออกมาก็ฝากไปติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับอ่า เอฟ ซี Story แล้วก็ FC Battle นะครับใครชื่นชอบแบบนั้นนะครับคอนเทนต์แบบนั้นเนี่ยก็สามารถแนะนำกันได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปนะวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีบ๊ายบายครับผม